นี่ก็คือ ช็อคโก้ คราฟต์ ไทยแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในติดถนนรังสิตนครนายกคลองเก้านั่นเองค่ะ
อยู่ที่
วันนี้เราก็จะพาทุกท่านค่ะมาชมบรรยากาศภายในร้านสำหรับคาเฟ่เปิดใหม่ แต่ว่าต้องบอกว่างานจักสานที่นี่ไม่ใหม่นะคะ เพราะว่าเขาอยู่มายาวนานเป็นธุรกิจที่เปิดมากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็ต่อยอดมาเป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักเพื่อให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะสำหรับใครที่ชอบคาเฟ่จักสานหรือว่างานสไตล์มินิมอลรวมถึงคนที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้านค่ะ ย้ำอีกรอบนึงว่าเราอยู่ที่ ช็อคโก้ คราฟต์ ไทยแลนด์ค่ะ หรือว่าคาเฟ่ของเก้านั่นเองนะคะ กาแฟมะพร้าวอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีงานจักสานสุดชิคให้คุณได้มาสามารถช้อปปิ้งกันได้ หรือว่าใครที่คอแห้งคอกาแฟด้านนี้เลยค่ะ กาแฟ signature ของเรานี่เลยนะคะ เป็นกาแฟมะพร้าวอร่อยหอม อยากชิมแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเมนูกาแฟพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีเมนูนอกจากจะเป็นกาแฟมะพร้าวกาแฟส้ม และก็ยังมีเมนูที่เป็น non กาแฟด้วยสำหรับใครที่ไม่ทานกาแฟก็สามารถสั่งได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ สำหรับ ช็อคโก้ คราฟต์ ไทยแลนด์หรือว่าบ้านหวายสาขาสองค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ เป็นเครื่องจักสานที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติค่ะ อีกทั้งยังเป็นงานฝีมือด้วยที่มีความประณีตและตั้งใจจากช่างฝีมือของเรานะคะ ที่คิดค้นและพัฒนาโดยพี่ปูปรีชยาค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะน่ารักแบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้านไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของมินิมอลสไตล์โมเดิร์นรวมไปถึงสำหรับสไตล์มูจิค่ะ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง ก็สามารถที่จะนำไป mix and match กันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานกระเป๋าเห็นไหม mix and match ได้หมดเลยนะคะ น่ารักเลือกช้อปปิ้งกันในราคาเบาๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ไม่สะดวกมาที่นี่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ
มา
ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อคโก้คราฟต์ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ คลิกเมาส์แค่ปลายนิ้วสัมผัสเราก็ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นกลุ่มตกแต่งบ้านเอง หรือว่าจะเป็นผู้ที่นำไปต่อยอดในธุรกิจของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่รวมไปถึงรีสอร์ทต่างๆ และก็ผู้รับเหมาค่ะ ที่จะออกแบบทั้งเป็น interior design ซึ่งงานของเราเนี่ยราคาเบาๆ ให้คุณสัมผัสได้ง่ายๆ จะนำเป็นแบบเป็นขายส่ง เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ราคาเบาๆนะคะสำหรับใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้ งานกิ๊บเก๋มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นงานประณีตจากช่างจักสานของเราค่ะ ว่าที่ชอบที่สุดต้องเป็นงานนี้เลยค่ะ สาวๆ คนไหนที่อยากจะมีโฮมคาเฟ่ที่บ้านหรือว่าสำหรับร้านค้าร้านอาหารค่ะ ก็นำไปใส่ขนมกระจุกกระจิกหน้าราคาหลักสิบ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ บรรยากาศตรงนี้ก็จะมีสินค้ามากมายเลยค่ะ รวมไปถึงโคมไฟอย่างด้านบนนี้นะคะ ใครที่อยากจะนำไปแต่งมีโคมไฟมีหลายแบบ แล้วก็ไปใส่หลอดไฟค่ะ อยากจะได้ไฟสีไหน warm light หรือว่าจะเป็นไฟแสงอบอุ่นอบอุ่นที่จะเลือกดีไซน์ได้เลยค่ะ แต่งานนี้อีกงานหนึ่งที่บอกว่าขายดีมากๆเลย นี่ น้องหมีค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย ตัวนี้สามารถนำไปใส่ของเล่นหรือว่าเก็บของเล็กๆน้อยๆไว้ในนี้ แล้วก็เป็นการตกแต่งบ้านที่น่ารักอีกดีไซน์หนึ่งได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สินค้าราคาหลักสิบที่เราบอกว่าราคาเบาๆ นี่ที่รองแก้วนั่นเองค่ะ นี่มีหลายแบบเลยนะคะ เริ่มต้นที่ราคาหลักสิบเท่านั้นเอง ห้าสิบบาท หรือว่าจะเป็นแบบกลมที่เป็นแผ่นรองแบบนี้นะคะ มีลายเปลือกหอยทรงกลม หรือว่าจะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ หกสิบบาทเท่านี้ สนใจจะซื้อแบบราคาส่งซื้อหลาย ๆ ชิ้นก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่บ้านหวายสาขา สอง หรือว่าช็อกโก้คราฟต์ไทยแลนด์รังสิตคลองเก้าค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านของเรานะคะ ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมจักสานค่ะ มัดทอถักสานค่ะ โดยพี่ปูปริชยานะคะ ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ จากบ้านหวายสาขาที่ หนึ่ง ก็คือเปิดมา สิบเจ็ด ปีแล้วสำหรับที่นี่นะคะช็อกโก้คราฟต์ไทยแลนด์ค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ก็ยังเป็นนี่เลยค่ะ บรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้ให้คุณสามารถที่จะมาชมและก็ดูไอเดียการแต่งบ้าน วันนี้เราให้คุณสามารถมาช็อปได้แล้วที่นี่นะคะ บ้านหวายสาขา สอง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าคุณสามารถช็อปได้ทุกที่เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนหรือที่ใด ๆ ค่ะ ก็ช้อปปิ้งผ่านช่องทางออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อคโก้คราฟต์ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าอยากจะได้สินค้าราคาถูกจำนวนมากก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะ ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ช็อคโก้คราฟต์ไทยแลนด์ แฮชแท็กไว้เลยใครที่มาแล้วค่ะ กาแฟมะพร้าวคลองเก้านะคะ ต้องฝากไว้ด้วยที่นี่บรรยากาศดีและสำหรับใครที่ชอบงานธรรมชาติพลาดไม่ได้เลยค่ะ